ฉีกสัญญาแม่ลูกเราก็มาแข่งกันเลยไหมล่ะงวดหน้าวะแมตช์หน้าเราก็มาดิวกันเลยทุกคน จะผีหรือจะหงวันแดงเดือดน่ะมาอีกความฝันหนึ่งนะคืออยากไปดูเด็กไปดูลิเวอร์พูลกับแมนยูอะเตะที่ stadium ที่แบบ ที่อังกฤษ มันต้องมันมากแน่มันต้องแบบ เจ็บคอไม่ไหวแล้ว พี่ชอบเด็กผีแล้วพี่ชอบเด็กเวรแบบหนูไหม ไปดูรอบชิงยูฟ่าลิเวอร์มาดริดที่ปารีสไหมสิ้นเดือนเดี๋ยวเลี้ยง <gasps> จริงไหมพี่มิว แต่หนูไม่ได้เชียร์เด็กหงไง นี่คืออยู่ใน กวนนางงามเขาเรียกว่าอยู่ในวงการนางงามจนแบบไม่ได้รู้ข่าวอะไรนอกจากนางงามเลยอะ ไม่รู้ว่าบอลแข่งวันไหนแข่งเมื่อไหร่ทีมอะไรแข่งกับอะไรคือไม่ได้ดูเลย